สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อก็พาน้องเบสมา สูดอากาศตรงหน้าต่าง <laughs> ตอนนี้น้องเบสก็ได้สี่เดือนกว่าแล้วนะคะ นะคะ ใช่ไหมคะ อารมณ์ดีเพราะได้เดินเที่ยว ใช่ไหมคะ ไปเดินเที่ยวมาแล้วลูก เหรอ <laughs> อ้าว เบิกหมดแล้วลูกน้ำลาย ไหนคุณแม่ดูสิ อืม อารมณ์ดี ชมวิวนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ไว้ข้างริมหน้าต่าง แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีลมพัดเย็นๆเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ปลูกเป็นสวนสวนไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะ มีต้นชมพู่นะคะ มีเยอะเลยทีเดียวในสวนค่ะ เขาก็จะชอบมานั่งชม บรรยากาศ <laughs> ยิ้ม ดูต้นไม้ นะลูกหลา ตอนนี้ก็จะ ทำยังไงคะ ดูดนิ้ว ชอบดูดนิ้ว เล่นน้ำลาย ฟันเหมือนฟันจะขึ้น นะคะ น้องเบส น้องเบส ยิ้มให้คุณแม่หน่อย <laughs> ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานให้คุณแม่ยังคะ โอ้มองวิวธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ก็มีต้นไม้สารพันกันเลยค่ะ เยอะเลยทีเดียวค่ะในสวน โอ้ลมพัด เย็นเลยนะคะ ลมก็เข้ามาเย็นสบายเลย น้องก็ชอบมองดูวิว ตอนนี้ก็ติดเล่นน้ำลาย ดูดนิ้วเหรอคะ วันนี้คุณพ่อพาไปชมวิว ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ คุณพ่อพาไปข้างนอกชอบไหมคะ อืม <laughs> โอ้ดูดดูดิคะ โอ้หนูจ๋า น้ำลายเต็มเลยลูก อืม ยิ้มหวานให้คุณแม่ยังคะ <laughs> นี่ค่ะ น้องเบสค่ะ สี่เดือนกว่าแล้ว ใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Aranya Channel ค่ะ